ป้าเต็งเนี่ย我的老师说我就说你们 something. Brazil? Yeah, I really wanna go to Brazil. You look happy than before. Yeah, kind of. 武汉，武汉见，对，武汉见，可以吧？ It's like 武汉见面。พรุ่งนี้จะมีเซอร์ไพรส์ไหมคะ พรุ่งนี้มีงานค่ะ มีงานที่ Tiffany & Co ค่ะ ไปร่วมงานเฉยๆเซอร์ไพรส์คืออะไรคะ สวัสดีครับเฮ้ยทุกคนผมเพิ่งสระผมอะแล้วมันก็หักอะเฮ้เฮ้เฮ้อ้าวเก็บไม่หมด คือมันสไลด์ผมอะเก็บแค่นี้ก่อนแล้วกันมันก็ตกทุกคนดูสิดูสิหนูใกล้ดัดฟันเสร็จแล้วนะ จริงๆแล้วอ่ะคือหนูอ่ะดัดฟันเสร็จแล้วแหละแต่ว่าเหมือนคุณหมอเขาขอดัดอีกรอบหนึ่งก็เลยเลื่อนอ่ะอีกสักแป๊บหนึ่งดัดฟันได้เหรอใช่แต่ว่าดัดใสค่ะมันก็เลยแบบมองไม่ค่อยเห็น ทุกคนเวลาที่หนูแต่งหน้าแล้วหนูแต่งหน้าน้อยอ่ะ หนูจะชอบคิดว่าหนูอ่ะไม่สวย อย่างวันเนี้ย หนูลอง ไม่ใช้รองพื้นแล้วก็ไม่ใช้คอนซีลเลอร์ทาแค่กันแดดใช่ไหมแล้วก็ปัดขนตาแล้วก็ปัดแก้ม แล้วมันกลายเป็นว่า คนบอกว่าเออแต่งหน้าแบบนี้สวยจังนี่ก็ เออ วันที่ตั้งใจแต่งหน้าแทบตาย ไม่มีคนพูด พอเป็นวันที่ รีบอ๋อคือโยอะปวดท้องเพราะว่าแบบ เพราะว่าปวดท้อง แล้วโยอะก็แบบตื่นมาอารมณ์แบบสวิงใช่ปะ ก็เลยเออไม่อยากแต่ต้องไปทำงานไงวันเนี้ยเออก็บอกว่าไม่อยากแบบ แต่งหน้าเยอะ ก็เลย ทากันแดดใช่ไหมแล้วก็ทาครีมบลัชแบบถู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 แล้วก็ปัดขนตาทาลิป แล้วก็วาด dolly eye เล็กๆเสร็จแหละไม่ทาตาด้วย ถ้าแต่งหน้าแบบนี้ไปสนามบินจะสวยไหม หรอแสดงว่าทุกคนน่าจะชอบใช่ไหม No, I just talk about my like makeup. Like when I just really put a lot of effort to do my makeup, no one talk about it. But when I'm just hurry and today I'm not in the mood, like my stomach is so hurt. That's why I just like use sunscreen and cream blush and mascara and lipstick, just a little bit. And I didn't use any foundation or concealer. So I just, yeah, I just do that. And then others like, oh, your makeup today is so good. Yeah. And yeah, about my weight is a bit loose again. Like my stylist, just like Yoko, your size have to fix again because your weight is like loose, like you lose your weight. So that's why.
Actually, I like this hairstyle. อ๋อทุกคนวันเนี้ยหนูอะไปตามหาต่างหูที่เป็นรูปพระจันทร์ใช่ปะแต่ว่าหนูอะอยากได้อันเล็กๆเท่านี้แต่ว่าอยากได้แบบที่มันติดหูอะ ซึ่ง อันที่เป็นติดหูอะคือพระจันทร์เสี้ยวใหญ่มากอะเหมือนเอามาทั้งลูกอะคือพระจันทร์ใหญ่มากอย่างเงี้ยแล้วก็หาไม่เจอว่าคืออันเนี้ยมันน่ารักแหละแต่ว่าบางทีอะคือหนูอยากเอามาติดตรงนี้อยากให้มันแบบเป็นห่วงเล็กๆหรือติดตรงนี้หรือว่าติดหูไปเลยสำหรับอันนี้อะแล้วมันไม่มีอ่ะทำไมทุกคนไม่ชอบทำพระจันทร์อันเล็กๆกันหรอ คือหนูไปหากี่ร้านอะพระจันทร์อันเบลเลอร์บัตเทอร์เลย คือหนูรู้สึกว่าฝั่งไหนสวยแล้วมันเป็นดาวใช่ไหม แล้วฝั่งนี้เป็นพระจันทร์ ช่วงนี้ชอบอีโมจิพระจันทร์มากไม่รู้ทำไม รู้สึกโดนดึงดูดไปกับอีโมจิพระจันทร์ แล้วก็แบบอะไรที่เป็นรูปพระจันทร์ช่วงนี้จะแบบ อิน Why is so much hurt? I don't know. It's been like this for a long time. And also yobis. Thank you. 你很棒，你最最棒。我的粉丝最最最棒，知道吗？我很想你们每天呢，永远爱你。我知道你回来在我身边，我也回来在你身边哦，知道吗？你是我的亲啊，我也爱你。记得好好吃饭，好好学习，很多想我。我们有我们。我的家是你的家，你的家是我的家，对不对？我的粉丝有比，只有有比知道，对不对？我知道，你们回来在你们身边，哎，我们身边。
记得好不好？别忘，别记得，别忘记，别忘记，别忘记哦，吃饭。Philippines! Oh my god. I really want to go to Philippines. They hype me so good. It's really fun. Can someone just go to some organize in Philippines? <laughs> I want to go there. ได้ไหมหรือเปล่า妈咪妈咪，我们会见面在武汉，对不对？老公，我等你有必要。我的有必很很很很棒，最棒。要开心，每天每天开心开心，对不对？你要我开心每天，我也要你开心每天，每天开心，我开心每天。我的眼很痛。嗯，我的眼很痛。妈咪，我要跳舞，我要中国跳舞，美丽美丽。
我困了，我会看我的书，看书。我今天我会看书，and after 我会睡觉。嗯，一点点困了，但是我要看书。让如果我睡觉好不好？我要看书，如果我会睡觉，一点点困。我是你的很好女儿。好好休息，OK 了吗？拜拜，晚安。So, oh my god，是晚安。I will read the book first and then I will go to sleep because I'm in 一点点 because I'm a little bit 困 sleepy. I'm a little bit sleepy, but I want to read a book first. After I read a book, I will go to sleep. Oh my god, I have to take a shower. Yeah. So, 好好休息。Have a good night and take a rest. ทุกคนคะ หนูจะ โอ้ย มึน หนูจะไปนอนแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนไปนอนหนูจะอ่านหนังสือก่อน พอหนูอ่านหนังสือเสร็จปุ๊บหนูจะอาบน้ำนอน หรือหนูควรอาบน้ำก่อนดี เอาเป็นว่าหนูจะทำ3อย่างเนี้ยแหละ นอนอาบน้ำแล้วก็อ่านหนังสือ แต่ว่าเดี๋ยวหนูค่อยเรียง sequence ใหม่ So เดี๋ยวหนูจะไปก่อนนะคะ เอ้ย เออ เราสวดมนต์กันไหมทุกคน ลืมสวดมนต์นะ โอเค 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 เราขอสวดมนต์แล้วเราจะลงแล้ว So I have to pray. Okay, okay, okay. Come play together. Read. Actually, I can remember it, but like, I want to make sure if it's correct or not.
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชยาสนากตาพุทธเชตวามานังสวาหนังจตุสัจจสัพพะวสังเยปิเวงสุนาราสัพพตันทังการาทโยพุทธาอัทวิสตินายกาสัพเพปฏิตาเมหังมัทเคเตมุนิสราสีเสปฏิโตเมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิโตเมหังอุเรสัพพคุณกโรหะทะเยเมอนุรุทโธสาริปุตโตสทักขิเนโกหัญโยปิติภาคสมิงโมคคัลลาโนสวามะเกทักขิเนสวเนเมหัง อสงอนันทราหุโรกัสสโปจมหานาโมอุปาสุวมโสตะเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยปภังกโรนิสิโนเสียสัมปันโนโสภิโตมุนิปงขวโกมารักัสสโปเทโรมเหสีจิตาวาทโกโสเมหังวัฏเนจัง ปฏิทาสิคุณากโรปุโนอังคุลิมาโรจะอุปารินะหสิวริเทระปัญจอิเมชาตานานาติเตกามามาเสสสิติมาเทรา วิชิตาชินะสาวกาเอเตสิติมหาเทราชิตาวันโตชิโนรสาชรันตาเสเตชินะอังคมาเคียวสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตตาสุตกังทัชคังปัชโตอาสิวามิอังคุลิมารักังคันธมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชนะนังอาสิเสสาปการสันติตาชิตานานาวรสัญญตาสตปกาลังกตาวตปิตาทัสัญชตาภัยราชตุปัทวาอาเสสะเวนยังยตุอนันตชินะเตชะสะวาสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชรามัชันติวิหารันตังมหิตเรสัทธาปเนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวมันโตสุขโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธมานุภาวะปาริโตสรามิชินะปัญชเรติ วันนี้สวดบทอื่นด้วยดีไหมโอเค อิติปิโสภควายมาราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะทาเวสุวรรณโนจาตุมหาราชิกายะขพัทันตาภัทภูริโตเวสะพุทธพุทธังอรหังพุทโธทาเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะ โอมพระพิฆเนศวรสิทธิประสิทธิเมมหาราโพทุติยัมปิพระพิฆเนศวรสิทธิประสิทธิเมมหาราโพตติยัมปิพระพิฆเนศวรสิทธิประสิทธิเมมหาราโพ งงปะ คือหนูอะมีบทสวดมนต์เยอะมากในเครื่อง แต่ว่าแล้วแต่ว่าหนูจะเลือกบทไหนแต่ว่า ฝันดีนะคะ อย่าลืมสวดมนต์แล้วก็ ไปอาบน้ำนะคะ ต้องอาบน้ำก่อนนะคะอาบน้ำหนังสือไม่อาบน้ำ <laughs> หนังสือทำไมมันเปียก ไปอาบน้ำแล้วนอนอ่านหนังไม่ได้อาบน้ำแล้วอ่านหนังสือแล้วค่อยนอนเรียงแปลกๆโยโกะ อาบน้ำ หนังสือมันเปียกอะ เข้าใจหรือเปล่าล่ะ ไม่ตลกนะคะ นี่จริงจังนะคะ จอมแก่น เฮ้ยตลกมาก คือพี่มิวอะกับหนูอะสวดมนต์บทเดียวกันเป๊ะ แล้วบอกเออน้องเกิดวันอะไรแล้วก็เออพี่เกิดวันนี้เหมือนกันแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ <gasps> มีหลายอย่างที่ตรงกันมากกลายเป็นว่าอยู่ๆก็ เหมือนเจอแบบพี่ชายที่พลัดพราก ไปแล้วทุกคนไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย 晚安，再见啊，么么哒。Have a good night. Love you. Kiss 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 kiss. 拥抱拥抱，抱抱啦。嗯，给你抱抱，给你亲亲。嗯，拜拜，武汉见。拜拜。